ได้ขามมาวันนี้ มา มาเร็ว มาเร็ว
มา มา
เร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มา โอ้ งาม งาม งาม
ไก่กำลังเป็นบ่าว
โอ้ พุ่นน่ะ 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 เอา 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 นี่ โอ้ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย
โอ้ย ลมก็ได้เนาะ
โอ้ ลมเป็นตาย้าน โอ้ โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ โดดดีแท้ อุปกรณ์เฮาก็เปียกคือกันจ้า โอ้ หนัก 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 เข้ามา เข้ามา เข้ามา
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้ว เมื่อคืนนั้นฝนตกชั่วโมงกว่าๆ นี่แหละครับ แต่ว่าก็พอมีเวลาให้กบกินเบ็ดอยู่เนาะ ฝนตกแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 ทุ่มนี่แหละครับ เพราะว่าเฮาไปยาม 2 ทุ่ม ยามขึ้นมาก็ 3 ทุ่มเนาะ น่าจะมีแต้มหลงเหลืออยู่เนาะน้องแพรวเนาะ
สวัสดีตอนเช้าจ้า
ขอให้ได้ตื่มๆ กันเนี่ย เมื่อคืนนั้น
ใครอยู่เนาะ ตกคราวเดียว
เออ เมื่อคืนนั้นเสียดายแฮง รอบแรกเฮาได้ตั้งว่า 17 ตัว ถ้าแม่นได้ยามรอบสองนี่คือจะได้ตื่มกันอยู่ครับ ไป บ่เป็นหยังดอก เบิ่งบรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว สิทื่นลงมาอีกคือเดี๋ยวบุ ฟ้าวยามเฮา
หลังแรกเฮาเงียบเลยจ้า ลุยต่อ ท้องฟ้าเป็นอึมครึม เบิ่งทรงแล้วบ่มีแดดดอกจ้ามื้อนี้ เงียบ สิบ่คือมื้อนั้นบ่
ย่านได้กู้เบ็ด
ย่านได้กู้เบ็ดกลับบ้านอยู่ติ
แต่ว่ามื้อไหนมันตกโดนนิดมื้อนี้ มื้อคืนนั้นตกบ่โดน
มื้อคืนนี้บ่โดน แต่ว่าก็แฮงอยู่
บ่โดนก็แฮง
จ้า
มีเวลาให้ผมกินเบ็ดอยู่เลยติ บ่หลอนเลย
ย่างกู้เบ็ดรอบเช้าแล้วเฮา เงียบกริบเลย บ่ทันได้เห็นแต้มเลยจ้า แม่นหยัง เบ็ดคือโก่ง
จังหวะ
กอเข้าบ่
อุ้ย กอเข้า ว่ามันถืกกบใหญ่
เนาะ
แสดงว่าถืกอยู่ดีเนาะ หลุดดีเนาะ มันปลาคือกบบ่นี่
<laughs> ลุ้นได้สองอย่างติ มีหยังอ่ะ โอ้ คันติงได้ลุ้นจ้า
แต้มครับ
โอ้ โดดดงๆ ดีแท้วะ
โอ้ย ลูกหลาน
โอ้ ใส่หน่อย
เป็นตะเปาะอยู่
<laughs>
เดี๋ยวละงามนะ แยง แต้มแรกของเฮาครับ วันที่บ่มีแต้ม
แต้มแรกเช้านี้เนาะ เห็นแต้มแล้วก็ดีใจแล้วจ้า
ห้องถุงแล้วล่ะ <laughs> ห้องถุงแล้วล่ะเมื่อคืน ไป
มาลุ้นเบิ่งทางนี้นำกันจ้า เมื่อคืนนี้ทางนี้มีแต้มหลายเติบ
น้ำท่วมเบ็ดเพิ่นละบ่
<laughs> น้ำขึ้นหลายคัก โอ้ เบ็ดหลังนี่ <laughs> ท่วมคักอีหลี พุ้นน่ะจ้า ฝนแฮง
ปลาก็บ่กินเนี่ยเนาะ
<laughs>
โอ้ หล่อนเบิด คันหล่อนนี่ต้องมีกบกินนี่
แม่น
กบกับเขียดวะ
คันเหยื่อเฮาหล่อนนี่ต้องมีแนวมากิน
เอานี่
เอ้ย โอ้
แต้มสวย แต้มสวยตัวนี้
ดิ้นดับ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 อยู่จ้าพุ้นน่ะ
มาอีกหนึ่งแต้ม หัวเขียว
ใส่งาม
ใส่งาม ใส่สวยเลยตัวนี้
เริ่มเห็นแต้มแล้วจ้า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ว่ามันสิได้ย่างเก็บเบ็ดเปล่ากลับบ้านไว้
โอ้ เบิดเลย เดี๋ยวสิพามาซ้ำอีกอยู่ดอก แก้แค้น ต้องหามื้อฝนบ่ตกนะ
แม่น
ก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกครับ เขาสิตกยามใด คืนน่ะเนาะ มื้อคืนน่ะก็บ่ฮู้ว่าสิตกยามใด เห็นฟ้าเหลี่ยมอยู่ไกลๆ มันมาไว ฮอดเฮามาไว
เนาะ น้ำไหลแฮงคัก พุ้นน่ะจ้า เป็นตาปลาบืนดีหลายเนาะ โอ้ ทางนี้เงียบกริบเลย เพิ่งเห็นแต้มเดียวจ้า เมื่อคืนนี่ได้หลายแต้มอยู่เนาะทางนี้
หลายอยู่แล้ว งาม
แม่น เช้ามามีแต่เบ็ดเปล่า ปลาเด้อนี่ บุ๊บบุ๊บว่าซั่น เบ็ดติงแล้วจ้า
ติง
ลุ้นลุ้นลุ้น แต้มน้อยแต้มใหญ่ส่ำใด อู้ คือติงแฮงแท้
สวย สวย
มาอ้
โคือดำแท้ละตัวนี้
เนาะ
บ่คือหมู่ ดำเนียมเลย
กบแต่ละแต้มสีบ่คือกันจ้า
ตัวก็ขาว ตัวก็หัวเขียว
คือคนนี่ล่ะเนาะ
แม่น หลายพ่อหลายแม่
<laughs> ลางโตก็สีน้ำตาล ลางโตก็สีเขียว โอ้ ใสงามจ้า ข้ามเขต มาทางนาเฮาแล้วบาดนี้
มีคักแท้วะ
ฮะ
มีคักแท้
บ่แม่นเขาหลุดไปบ่ ป๊าด
กบใหญ่เด้เนาะ
แม่น
สายจนมื่อย
อยู่เด้อ เบ็ดบ่หัก
บ่หักดอก เบ็ดกบบ่หักง่าย
เขาคงสิหลุดไปตอนฝนตกละ
หน้าเฮานี่
เอิ้ด เบ็ดแต่ละหลังนาเฮา เป็นหยัง อุ้ย
หยังอะ
ปลายเบ็ดคือเป็นยวบยวบจั่งซั้นพี่
โอ้ย
ไส
ปลาขึ้นนะ
ปลาหรือกบ
ปลา
ปลา ปลาไหลมีเกล็ด มากินปลาจ้า
คือปลาเข็ง
หมานแต่เช้าเลยเฮา โซก
ไป โซก ไป หลุด หลุดไป
<laughs>
เออ มันกินกบ บ่แท้กินปลา
ปลาเข็งน้อย
ไปเฮา
ปลาเข็งน้อยติดเบ็ดจ้า
ปลาคือบ่กินวะ โอ้
มาอีกแต้มแล้ว
เล่นน้ำอยู่บ้าน
พุ้นน่ะ เพิ่นเล่นน้ำไหล
ใส่น้ำหม่องน้ำไหลนี่มีสิทธิ์ถืกดีดีครับ เพราะว่ากบเขาหากิน
เที่ยมีปูมีปลาน้อยไหลมานำน้ำติ
หากินไส้เดือนนี่แหละ หลังนี้ขึ้นเขาได้แต้มใหญ่นี่
แม่น รอบเช้าเงียบ
สามหลังเรียงกันบ่มื้อคืน
มื้อคืนนี่
โอ้ นั่นเด้
อู้ โดดน้ำตามๆ อยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
คืนเขาได้ติดกันมาสามหลังเลยเนาะ
ท้องไข่อ่องลองแท้
รอบเช้าได้ตัวเดียว มื้อคืนยาวเลย
โอ้ เงียบหลายหลังเลยจ้า รอบเช้าของเฮา
เบิดแล้ว หลังหนึ่งอยู่พุ้น หลังหั้นลืมตั้งแต่เมื่อคืน บ่ได้ย่านจักเทื่อเลย
บ่แม่นกบใหญ่ไปเบิดแล้วบ่ <laughs> ไปเบิ่งดู
ร้อนเดี๋ยวเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้มครับ มีแต่รุ่นเดียวกันเลย รุ่นกำลังเป็นบ่าวเนาะน้องแพรว
ใส่งามเนาะ กบรอบเช้า
กำลังเป็นบ่าว
เนาะ
เมื่อคืนได้ 17 22 ตัว เบ็ด 30 หลัง ถือว่าหมานอยู่แล้วครับ เสียดาย เสียดายรอบสอง คันฝนบ่ตกนี่คือสิได้จัก บ่แน่วันที่ 40 พุ้นเด้เนาะ คันกินดีปานนี้ <laughs> ไปเฮ็ดเมนูครับ โอ้ คักคักคัก
รอบนี้เฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า
ครับ
คันบ่มีฝนนี่คือสิหลายแต้มเติบอยู่
คันบ่มีฝนผมคิดว่าน่าจะกินคักกว่านี้อยู่ดอก แต่ว่าร่องรอยการกินหลายเติบอยู่เด้ เทิงสายไปพาดกอเขาแน่ พันคันแน่หมู่หั่นเนาะ ผมว่าเขาจะหลุดหลายครับ เดี๋ยวจะพามาซ้ำอยู่ดอกครับพี่น้อง
จ้า
มื้อหน้า มื้อหน้า ให้ฝนบ่มีก่อน ไปเฮา
เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนดีๆ แดดเปรี้ยงๆ เฮาจั่งมาใส่
เฮ้ย หลังนึง โอ้ย อยู่ติดเบ็ดอยู่นี่ หาแนวไปใส่อ่อมก่อนครับ กำลังงาม โอ้ย นี่ครับ พี่น้องฮู้บ่ว่าอีหยัง ผักกะแยงนะครับเนาะ นี่น่าจะเป็นผักกะแยงใหญ่ครับ ซุมต้นยาวๆ ใบยาวๆ จั่งซี้เนาะ อ่อมใส่หลายๆ หอมห่วยๆ กบน้อยกระดูกอ่อนแบบนี้ มันหยังป่อน แอ่วหยัง คันได้ลงมานำแล้วแอ่วอยากขึ้นอย่างเดียว ยามนั้นก็แล่นลงมานำ กำลังยืดน้ำครับ หลายหลาย นำทุ่งไร่ทุ่งนา เก็บตามธรรมชาติ บ่ต้องปลูกเองครับ แต่ว่าเอาไปปลูกไว้ก็ดี ยามแล้งเราจะได้กิน หดน้ำดูๆ คันยามแล้งเราบ่หดน้ำ เขาจะแตกดอกนะครับนะ ว้า ข้างหน้ามันเต็มอยู่ คั่วก่อนนะครับ เฮาคั่วใส่กันกับบักหุ่งเหิมไปเลย มะเขือเป็นอิหยังที่ว่าสุกยาก เฮาก็คั่วใส่กันไปเลยครับ มื้อนี้อ่อมใส่บักหุ่งเหิม ใส่ผักกะแยง โอ้ สุดยอด
ขาดมะแข้งเนาะ
ขาดบักแข้ง บ่ใส่ก็ได้บักแข้ง เฮามีบักหุ่งเหิมแล้ว อ่อมใส่บักหุ่งเหิมนี่เป็นเมนูที่แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งครับ คั่วให้เขาหอมๆ จักหน่อย เฮาจั่งเติมน้ำ ผงนัวปลาร้าครับ เกลือ ปรุงก่อนจั่งเติมน้ำนะครับ โอ้ แต่น้ำกบน้ำผักออกก็พอแฮงแล้วเด้น้องแพรว
แม่น
แต่ว่าก็เติมลงไปจักหน่อย
เริ่มมีกลิ่นละ
หอม
มีกลิ่นหอม
ละ บัดนี้รอผักสุก เราจั่งใส่ผักกะแยงลงไปครับ ผักกะแยงเฮาครับ มีเท่าใดใส่ลงไป เดี๋ยวเขาก็ยุบครับ เป็นผักเป็นหมี่ โอ้ย หอมน้องแพรว
ห่วยๆ เฮาบ่ได้กินโดนแล้วเนาะกะแยงนี่
แม่น อ่อมกบนี่ขาดบ่ได้คือผักกะแยงครับ บ้านๆ เฮานำท่งไร่ท่งนา สุดเท่านั้นแล้ว โอ้ กบน้อย
แกงปลาใส่กะแยงก็แซ่บคือกันเด้
กบน้อย เฮาบ่ต้องฟักเนาะบัดนี้เนาะ เฮาป่น เอ้ย อ่อมเป็นโตโลด
<laughs> สับละจั่งกินง่าย
กินง่ายบ่ เบิ่งดูล่ะ ใส่ลงไปหลายๆ แทบจะบ่มีหยัง แต่ว่ากลิ่นหอมนี่สุดยอดครับ บอกได้คำเดียวว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เบิดเป็นติ๊บแน่นอน
เรียบร้อยแล้ว
ไปเฮา ข้าวเช้าช่วง 10 โมง ทื่นเป็นข้าวเที่ยงไปเลย
มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ได้มาเฮาก็เฮ็ดเลยจ้า
สดๆ มาครับมา บรรยากาศก็ดีดี
บ่สด สุกแล้วนี่
อ่อม แต่ว่าผมว่าจะใส่ข้าวคั่วจักหน่อยอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่กล้าใส่ ย้านมันรสแปลกๆ ไปเนาะ
บ่เคยกิน
เออ บ่เคยกิน คันเฮาบ่เคยกินก็บ่กล้าใส่ล่ะครับ เนาะ เดี๋ยวไปเรียนรู้สูตรทางพี่น้องทางเหนือมาก่อน ใส่ข้าวคั่ว เพิ่นว่าใส่ข้าวคั่วมันจะแซ่บเนาะ
แม่น จะหอมว่าซั่น
บ่เคยกินครับ บ่เคยกินจักเทื่อ จั่งซี้ก็แซ่บคือกันนี่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ใส่บักหุ่งเหิมของเฮา คันแม่นบ่มีบักหุ่งเหิมก็บักหุ่งธรรมดาก็ได้ครับ บักหุ่งดิบเนาะ ใส่ลงไป แต่ว่าพูดถึงใส่บักหุ่งเหิมนี่มันก็จะมีรสหวานจักหน่อย แซ่บบ่
แซ่บ
เข้ากันปานหยัง ตำบักถั่วปิ้งกบ เจริญอาหาร <laughs> กินหลายๆ กินกบ กินไปกินมาแล้วจะติดใจแล้ว น้องแพรวเริ่มติดใจแล้ว
แซ่บ
แซ่บแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวหัดกินปลาไหลได้บ่นะ
บ่
<laughs>
เคยลองแล้ว ปลาไหล บ่คือปานใด
บ่กินปลาไหลก็ได้ดอกครับน้องแพรว แต่ว่าขอให้มีตำบักหุ่ง
<laughs>
ขาดบ่ได้
ขอให้มีปลาร้า
หมูบินตำก็หลายหลาย คุยเอากัน
ข้าวคำใหญ่ ก็ใส่หมากถั่วหน่อยแท้ คุยเอาคำใหญ่ๆ หลายๆ
แนวแซ่บ
บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดดอีหลีเนาะ
ไคอยู่เขาบ่ตกโดน คันตกโดนฮอดเช้านี่ รับรองกบรอบเช้าเฮานี่บ่ต้องพูดถึง ย่างยามเบ็ด กู้เบ็ดโลด
ผักกะแยงหอมคัก
หวานดีเนาะ ใส่บักหุ่งไหม คุยเอากันครับ นี่ หักขาก่อนมัน ขาเตยเน้นๆ
กบใส่นี่กำลังแซ่บ กระดูกอ่อนๆ เวลาหยำไปกรุบกรับกรุบกรับดี
ยำได้ฮอดกระดูกพุ้นเด้
แม่น
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดเนาะครับเนาะ เหลือไว้ถ้าป่นมื้อแลง
<laughs> แต่ก็เกือบเบิดละ
<laughs> ไว้ถ้าป่น ป่นใส่หน่อไม้บงหวานเฮา หน่อไม้บงหวานก็แตกออกว่าซั่น เดี๋ยวคันแม่นเบิดอีกอากาศดีๆ หรือว่าจั่งใดก็สิพาไปใส่ซ้ำหมายอยู่แล้วครับ ว่าแต่ลงไป ว่าแต่ไป เฮาก็ได้อยู่ได้กินโลดเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
กบบ่อึดครับปีนี้ กบหลาย ช่วงไหนที่ว่าเขากินเบ็ดดีๆ ก็ฟ้าวใส่โลด กบก็ใหญ่แล้วล่ะ เป็นหนุ่มเป็นบ่าวแล้วครับ คันแม่นเฮาจ่งไว้ให้เขาใหญ่ เขาก็หนี บัดยามเฮาไปใส่เฮาก็บ่ได้
แม่น
ช่วงนี้เฮาหาได้เฮาก็หาโลด
จ้า ต้องมีซ้ำหมายแท้ล่ะ เพราะว่ากบโตงาม
กบโตงามแล้ว
กบกำลังใหญ่จ้า
อีกจักหน่อยน้ำแห้ง น้ำขอดบัดเขาก็หนีลงทางพุ้นครับ น้ำโคกก็บ่ค่อยมีแล้ว ก็เลยได้นำไป ไปหาใส่ไกลบัดนี้ กำลังแซ่บพอดี น้ามากินข้าวนำครับ
จ้า
เอามา
กบ อาหารบ้าน
ป่นกบ อ่อมกบ ปิ้งกบ
เออ ได้ป่นกบมาอีก มีเมนูกบเลยมื้อนี้ ป่น อ่อม โอ้ย คักปานหยัง
ช่วงนี้ก็มีแต่กบนี่ล่ะ
หากินง่ายๆ เนาะ นำนาเฮาเนาะ
เดินไปกบ
มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศกินข้าวนี่แหละครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่จ้า